นี้ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะ
โอ้ยมีลูกอ้อนด้วยอ่ะ
ไม่เจอกันน้องนัทคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
วันนี้มีแฟน
เป็น
อินเตอร์หลายคนเลยนะครับน้องนัท
ใช่ So how are you guys today?
Can I hear your noise from other country?
Yeah. Do you guys miss our face?
ว้าว so handsome นี
Oh,
Yes.
่จากฝั่งนี้
handsome and pretty.
ดิฉันชอบคำตอบใช่แล้ว เออดิฉันชอบคำตอบนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะคะกับทั้งสองท่านนะคะ ขออนุญาตแจ้งเรื่องทางด้านของPDPA นะคะ วันนี้เราจะขออนุญาตนะคะ เรามีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกเสียงด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยอ่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเชิญทั้งสองท่านค่ะ เรานั่งกันสักนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวเราพูดคุยกันสักเล็กน้อยที่ขออนุญาตนะคะ เรามีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกเสียงด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยอ่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเชิญทั้งสองท่านค่ะ เรานั่งกันสักนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวเราพูดคุยกันเต็มไปด้วยความรักแบบนี้นะคะ ทั้งรักสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะว่าเราอยู่ในงานที่เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ครับ
อย่างฟิตเนสนะคะที่เจฟิตเนสเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นฟิตเนสชั้นนำที่มีสาขาโอ้โหทั่วทั้งประเทศไทยมีสาขาที่เยอะที่สุดด้วย แล้วก็นะคะเป็นเครื่องดื่มน้ำด่างอิชิตันด้วยนะคะ ที่เรียกว่ามีเครื่องดื่มนะคะที่เป็นPH Plus เนี่ยนะคะมีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ ดูแลสุขภาพได้แล้วที่สำคัญนะใครที่ออกกำลังกายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดื่มเครื่องดื่มน้ำด่างของเราด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ด้วย ส่วนทั้งสองท่านขออนุญาตถามนิดนึงว่า มีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะคุณแม็กซ์แล้วก็คุณนัทด้วย ค่ะ
ครับ ก็ เอาดูแลสุขภาพครับทั่วไปเลยครับผมออกกำลังกายเป็นประจำครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ
ค่ะ
ดื่มน้ำให้เพียงพอ
อืม
ครับ ก็ ทานอาหารที่มีประโยชน์ครับผมทานพวกขนมหวานอะไรพวกของหวานให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับของทอดน้อยลงครับ
ค่ะ ค่ะ ทำได้ไหมคะทานอาหารหวานให้น้อยลง
แม็กเวลาแม็กลง story ใช่ไหมครับ
เรามี sound effect ให้นิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร
ได้
<laughs> เออ
เวลาแม็กลง story หรือว่าลงรูปเกี่ยวกับการออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ก็จะดีใจมากที่แม็กได้เป็น passion ของบางคน
อืม
บางใครที่บางคนที่จะมาบอกว่า เห็นพี่แม็กแล้วเราจะไปออกกำลังกายแล้ววันนี้เราจะเริ่มออกกำลังกายตามพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็แม็กจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ นี่ อย่าลืมนะคะถ่ายรูปตอนออกกำลังกายมาด้วยนะคะถ่ายเสร็จก็คือกลับบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ได้สิ
ไม่อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
เราต้องออกกำลังกายด้วยให้เห็นว่าเรามีผลลัพธ์นะคะแบบไหนยังไงบ้างอ่ะคุณนัทบ้าง
ครับ ใช่ ครับ
ลืมคำถามหรือยัง
ยังไม่ลืมครับผม
<laughs> โอเค
วิธีการดูแลตัวเองครับ
นี่ใช่
จะขอพูดถึงเรื่องของการพักผ่อนแล้วกันครับผมเพราะ
ว้า ว
ใช่ไหมใช่ไหมการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญเนาะทุกคน ใช่ครับ ก็หลังจากที่นัดได้มีประสบการณ์แบบทำงานมาเรื่อยๆทำงานมาเยอะๆแล้วนะก็รู้สึกว่าแบบ การนอนอ่ะสำคัญจริงๆครับผมเพราะว่าวันไหนที่นัดแบบนอนน้อยอย่างเงี้ยคือ energy นัดจะแบบมันจะ
อืม ค่ะ
drop มากๆแล้วคือแบบ ในสถานการณ์ที่เวลาเราทำงานเราก็ต้องใช้ energy อยู่แล้วไงครับแล้วก็
ค่ะ
อยากจะแนะนำทุกคนให้แบบถ้ามีเวลานอนหรือว่ามีเวลาว่างเงี้ยก็อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอครับผมเราจะได้เตรียมแบบสุขภาพที่แบบว่าแข็งแรงแบบเต็มเปี่ยมเพื่อทำงานที่เรารักครับผม
ดิฉันชอบตรงที่ทุกท่านก็คืออไปทุกเรื่องเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนกันเลยตอนนี้นะคะ
ครับ แล้วแต่
เดี๋ยวสิ
เรา
ถ้าสมมติพี่เห็นน้องนัทหลับนี่พี่สามารถแชร์ได้ไหม
อุ๊ย
สามารถแชร์มาฝากทุกคนได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าพี่แม็กก็เป็นข้อยกเว้น
เออ
คือถ้าคนอื่นถ่ายอะนะจะแบบตื่น ถ่ายอะไรครับถ่ายอะไรดูก่อนดูก่อนแต่ถ้าเป็นพี่แม็กคือนัทไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับเพราะว่าพี่แม็กเขาถ่ายนัทยังไงเขาก็ถ่ายนัทน่ารักดูดีอยู่แล้ว
เออ นี่เดี๋ยวต้องแอบไปดูว่าถ่ายมาแล้วเป็นยังไง
ครับ
นะคะนอกจากพักผ่อนอ่ะส่วนอีกหนึ่งท่านก็ทานอาหารที่เป็นของการดื่มน้ำอันนี้สำคัญมากๆด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนใหญ่ของร่างกายเลยนะคะแล้วเราก็มีเครื่องดื่มนะคะอิชิตันนะคะที่เป็นน้ำด่างด้วยนะทั้งสองท่านชอบรสชาติไหนมากที่สุดคะวันนี้จริงๆต้องบอกว่ามีสามสีเลยเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ที่แม็กดื่มเป็นประจำนะครับจะเป็นตัวสีฟ้าครับที่เป็นวิตามินบีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า แม็ก เวลาแม็กชอบกินพวกน้ำวิตามินนะครับมันมีรสชาติอร่อยแล้วแม็กก็ดื่มได้เยอะครับใช่ฮะ
ค่ะ พอน้ำมีรสชาติมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากดื่มเรื่อยๆแล้วก็ดื่มได้เยอะด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับแม็กเป็นคนที่แบบดื่มน้ำเยอะมากครับวันหนึ่ง
ค่ะส่วนคุณนัทล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับผมส่วนคุณนัทน้องนัทนะครับผม
น้อง นัทค่ะน้องนัทก็ได้น้องนัท
น้องนัทปกติน้องนัทก็จะดื่มแบบว่าตัวเดียวกับพี่แม็กเป็นประจำอยู่แล้วครับผมแต่ว่าดูสีเสื้อนะฮะนี่ล่าสุดทางอิชิตันเขามีปล่อยน้ำด่างสูตรใหม่ออกมาครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ชิมหรือยัง
ชิมยังฮะอร่อยใช่ไหมฮะ ใช่ครับบอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เขาผสมเหมือนมีสารสกัดจาก CBD เข้าไปครับผมซึ่งบอกเลยว่า
เรื่องอะไรคะมีใครทราบบ้าง
เนี่ย
ดังๆเลย
ใช่ครับก็ช่วยทั้งเรื่องผ่อนคลายหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการพักผ่อนนอนหลับยากนี่ช่วยได้ดีเลยครับและไม่
ครับ
ค่ะ
ได้ช่วยแค่นั้นนะครับพี่ปุ๊กกี้
ค่ะ
ยังช่วยเรื่องนี้ด้วยฮะเรื่องนี้เลยเรื่องการเขาเรียกว่าอะไร เวลาเราออกกำลังกายมาเหมือนน้องนัทเลยอะน้องนัทเพิ่งปั่นจักรยานมาเมื่อวานแล้วแบบพอปั่นเสร็จอะกล้ามเนื้อปวดมากๆครับ ใช่อุ้ย ใช่ครับ
ใจตรงกันเลยกำลังจะบอกว่าคลายกล้ามเนื้อ
โอ้ย
เอ้ย
บอกเลยว่าน้องเขาก็จะเข้าไปช่วยในอาการบรรเทาอาการปวด
เฮ้ยดิฉันชอบคำนี้ละมุนมาก
กล้ามเนื้อได้อย่างดีเลยครับผม
น้องเขาก็จะไปช่วยเรื่องของการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการปวดด้วยนะคะเอาแล้วแบบนี้นอกจากที่แบบเวลาหลับแล้วเนี่ยเขาแอบถ่ายรูปแล้วมีการดูแลกันและกันนะคะแบบเป็น
ใช่ฮะ
partner กันแบบยังไงบ้างเรื่องของสุขภาพมีการแบบห่วงใย
ก็จะคอยเตือนดีกว่าครับ
ค่ะ
คอยเตือนครับแล้วก็อะไรที่ก็จะบอกน้องนัทว่าน้องนัทชอบทานขนมอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
แม่ก็จะบอกนัทว่าเออนัทอย่าทานเยอะนะอะไรเงี้ยอย่ากินเยอะให้
อืม
ไปกินอย่างนี้ บ้างอะไรเงี้ยครับแบบกินผักกินผลไม้อะไรเงี้ยครับกิน
ค่ะ ค่ะ
ของที่มีประโยชน์มากขึ้นครับเวลาดึกๆก็ต้องนอนไวๆครับอะไรเงี้ยฮะใช่
อื มแล้วน้องนัทเชื่อฟังพี่แม็กบ้างไหมคะ
เชื่อ
ต้องเชื่อแล้วนะ
<laughs> ไม่ก็ เรารู้ว่าทุกอย่างที่พี่แม็กพูดมามันล้วนแต่ว่าจะสร้างผลดีให้กับเรานะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คู่ควรแก่การเชื่อฟังอยู่แล้วครับผมื
อ ม
ก็
ดีมาก
เวลแบบหลายๆอย่างไลฟ์สไตล์นะก็อย่างที่พี่แม็กบอกเลยชอบกินของหวานกินแบบอะไรโซเดียมอะไรเงี้ยพี่
อืม
ซึ่งพี่แม็กเขาจะเป็นคนที่ healthy มากๆเขาก็
ค่ะ
แนะนำนะตลอดครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลเรื่องของอาหารการกินซึ่งกันและกันเนาะนี่วันนี้เราคุยกันพอหอมปากหอมคอกันละนะคะเดี๋ยวเรามี
ครับ
challenge ดีกว่านะคะให้ทั้งสองท่านนะคะได้มาลองดูกันซิว่าเอ๊ะจะรู้ใจกันมากน้อยแค่ใครที่ถ่ายรูปเมื่อสักครู่หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรก็ตามนะคะอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ
โอ้ ครับ
Pride Month นะคะแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กนี่ขออนุญาตนะคะอีกหนึ่งแฮชแท็กนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะอีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะ 7x อิชิตันนะคะ X
เจ็ด อิชิตัน X แม็กนัท
นัท
ครับ
อันนี้อย่าลืมเลยนะจ๊ะ
มาดู ครับ
เอาล่ะนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะช่วงนี้นะคะเราคุยกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเรามา challenge กันสักนิดนึงดีกว่านะคะกับเกมของเราเล่นเกมกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาล่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ทุกท่านนะคะอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากจบกิจกรรมบนเวทีนะคะเรามี ทางด้านของการออกกำลังกายเป็นคลาสซุมบ้า
ครับ ครับ
นะคะมีการออกกำลังกายกัน
ก็เดี๋ยวน้องนัทจะเป็นคนนำเองครับ
แล้วก็เดี๋ยวพี่แม็กเต้นเป็นเพื่อน
ฮ่า
ไม่ได้เตรียมไว้
ล้อเล่นเลย
เมื่อกี้อาจจะแบบเล่นกันเสิร์ฟน้ำนิดนึงนะคะ
ครับ
อืม
ให้กับทั้งสองท่านเลยนะคะเราดื่มน้ำกันสักหน่อยดีกว่า
โห
ดูครับ
เนาะเดี๋ยวค่อย
ตอนกำลังเหนื่อยๆกับอิชิตันน้ำด่างสูตร CBD ที่เย็นฉ่ำนี่มันดีจริงๆครับผม นี่ผมแค่จับขวดผมก็รู้สึกถึงความเย็นแล้วอุ้ย
ลูกค้าจะไม่รักได้ยังไง
อะไรมันจะดีไปกว่าการดื่มอิชิตันน้ำด่างแล้วมีคนหล่อใจดีเปิดให้ครับ
ไม่มีดีไปกว่านี้แล้วล่ะ บนเวทีนี้คือสุดยอดแล้วนะคะ
ไหนขอชิมหน่อยดีกว่า
สดชื่นถึงด้านล่างเลยทีเดียว ดื่มจากด้านบนแต่สดชื่นด้านล่าง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สดชื่นเผื่อทุกคนละฮะ
สดชื่นเผื่อทุกคนกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวเรามี Exclusive Time ด้วยนะคะบริเวณด้านหลังด้วยเนาะนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวถ่ายกล้องนี้ก่อนเนาะนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกล้องนี้ก่อนสักนิดนึงอย่าลืมนะคะใส่
ครับ ครับ
แฮชแท็กให้เราหน่อยนะคะ Pride Month ค่ะอย่าลืมใส่อีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะ Jettsxichitan นะคะ X maxnat นะคะ2แฮชแท็กเลยนะคะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้ทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับแฟนๆด้านล่างดีกว่าเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้ทั้งสองท่านหันหลังนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพจากบนเวทีลงไปนะคะ ด้านล่างสามารถโบกไม้โบกมือได้นะคะ เห็นทุกท่านเลย เห็นยาวไปจนถึงฝั่งนู้นนะ
ครับ
เห็นยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ เพราะว่ากล้องเราใช้เลนส์วายนะคะวายมากๆถ่ายรูปกันดีกว่า
ครับ ถ่ายรูปกันครับเค้กกับคุณ
เดี๋ยวเราอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามีคลาสซุมบ้าต่อนะ
โอ้ยเก่งมากครับเก่งมาก
มีคลาสซุมบ้าต่อนะคะ
น้องนัท love มาก
มีใครอยากอยู่คลาสซุมบ้าต่อยกมือหน่อยเดี๋ยว
ไหนใครออกกำลังกายต่อไหมครับ
ดูเป็นกำลังใจ บอกไม่ไหวแล้ว รอตั้งแต่เช้า เรามี2วันเลยนะ วันนี้วันเป็นคลาสซุมบ้านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มีเป็นอะไรใครทราบไหมคะพรุ่งนี้ Body Jam แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เราจะมีเป็นสแลมนั่นเองนะคะ เป็น คลาสออกกำลังกายคลาสเต้น อ่ะ ระวังนะคะพี่ค่ะ ระวังนะอ่ะเดี๋ยวเราให้ พี่ตากล้องของเราได้ลองซีนก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ อันนี้ซ้อมแป๊บหนึ่ง ซ้อมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูภาพก่อนซิว่าเอ๊ะจะยังไงได้บ้าง แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี กิจกรรม Exclusive นะคะ บริเวณด้านหลังกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะจ๊ะกับคลาสซุมบ้าของเราด้วย
หนึ่งสองสาม
อ่ะอีกเรียบร้อยนะคะยังไม่ได้นับ อ่ะอีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราขอเป็นอีกหนึ่งกล้องนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งกล้องนะคะ
รูป
พร้อมนะ
รูปใช่ไหมครับ
รูปจ้ะรูปค่ะภาพเพิ่มเติมนะภาพนิ่งนะคะ
รูปโอเคครับได้
หนึ่งเย้ ไปเลยค่ะ ภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งนะคะ ขอเป็นภาพวิดีโอนะคะ ภาพวิดีโอนะ เป็นภาพวิดีโอด้านล่างจะโบกไม้โบกมือทำหัวใจนะคะ ได้หมดเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะจ๊ะหนึ่งสองสามเย้ สวยงามมาก สุดยอด สุดยอด ขอบคุณค่ะปรบมือกับตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ
อ่ะ ช่วงนี้ช่วงท้ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่าน ฝากผลงานสักหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามยังไงบ้าง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ช่วงนี้นะครับ ถ่ายทำดื้อเฮียก็หาว่าซนอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ใกล้ใกล้จอ on air เต็มทีแล้วทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับผม ฮะ เย้สุดยอด แล้วก็มี Two Worlds ด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆ
ใช่ครับ
ก็จะอัปเดตให้นะฮะทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายนะครับมันดีเวิร์กดูมันดีทีวีนะครับ ฝากติดตามพวกเราสองคนแม็กนัทด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับนักแสดงนำของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
จากซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณแม็กและคุณนัทค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะคะ พักบริเวณด้านหลังเวทีนะคะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรม exclusive กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับคลาสซุมบ้าของเรานะคะ เราจะพักเวทีประมาณสัก 10 นาที และเดี๋ยวเราจะมาเต้นกันกับคลาสซุมบ้านะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะ
เย้เจอกันหลังเวทีครับ
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ